อบดี
อ๋อ ก็คือถ้ามันยิ่งสูงยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งงามยิ่งแบบเขาเรียกอะไรโตไว
และ มันก็จะโตไวใช่มันจะโตไว
อย่างนี้คือกิ่งกระโดงไหม
อันนี้คือกิ่งกระโดงเหมือนกัน
กิ่งชำกิ่งนี้เลยคือกิ่งแขน
อันนี้คือลูกใช่
อ่ะฮะ
กิ่งแขนคือกิ่งออกมาจากต้นนั่นแหละแล้วเราไปตอนเอา
อืม
เราไปตอนเข้ามา พอเราตอนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ติดดอกเลยติดดอกติดลูกอันนี้ปลูกยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
อืม แล้วมันต่างกับกิ่งกระโดงข้อดีข้อเสียมัน
ได้พอดี ก็กิ่งแขนนะ กิ่งแขนข้อดีคือโตไวออกลูกไว แต่กิ่งกระโดงข้อดีคือแข็งแรง พุ่มสวย
อืม
เขาจะแตกเป็น เหมือน360องศา
อืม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 
เวลาเขาแตกนะแต่เขาใช้เวลาแตกช้าเขาจะโตช้ากว่ากิ่งแขน
อืม
เออ
โตช้ากว่าแต่แข็งแรงต้นสวย
ใช่ต้นสวยกว่าอันนี้ก็กิ่งแขนนะออกลูกไวมาก ไม่ได้กิ่งแขน
มันก็จะแบบอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะเหมือนแขนอะ
อ่า
แตกเป็นแขนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้ากิ่งกระโดงมันจะพุ่ม ไอ้พันธุ์เนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันทนโรคดี
อือ
ที่ปลูกไว้5 ต้นเนาะมีต้นแม่5 ต้นจ้ะ ตอนที่ซื้อมา5 ต้น
ซื้อกิ่งอะนะ
ใช่ 1 2 3 4 5ตอนจะเป็นกิ่งกระโดงหมดแล้วอะ ตอนแรกเป็นพุ่มแบบกิ่งแขนทั้งนั้นเลยนะ
ยิ่งตอนมันก็กลายเป็นกระโดงกลายเป็นกระโดง
ใช่ตอนนี้ไม่มีลูกละเป็นกิ่งกระโดงหมดเลยใช่นี่คือกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงทั้งหมด
คือพุ่งอย่างนี้เลยนะอ๋อ อืม
แต่พอเวลาเราตอนสมมติว่าเนี่ยเราพอตัดหมดเนี่ยมันจะโล่งละเราก็ต้องพักเขา
อืมอืมอืม
ไว้สัก2 เดือน
ให้มันเริ่มแตกขึ้นมาเลยอ๋อ
ให้มันเป็นพุ่ม ให้มันแตกเยอะเราก็ตอนทีก็ได้เยอะ
อืม
กิ่งต้นแม่นะเพราะว่าต้นมันแก่แล้วไงหนึ่งถ้าตอนไปกิ่งหักก็มีเปอร์เซ็นต์หักได้
อืม
เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะใช่ปะ
อืม
อันนี้ตัดออกไปบ้างแล้วนะ
อืม
ถ้า ออกลูกปุ๊บเราต้องปล่อยแล้วปล่อยให้เขา
อืม
แก่ไปก่อนแล้วค่อยตอนใหม่พอ
ปล่อยไปเลยแล้วค่อย อ่าฮะ
ตัดเขาแล้วเราก็แต่งกิ่ง ค่อยตอน
แล้วไอ้สมมติว่าเราเอากิ่งไปเงี้ย ต้องไปแบบกี่เดือนถึงจะเริ่มแบบเริ่ม
ถ้าหน้าฝนตอนนี้มีฝนใช่ไหมยาสามารถปลูกแบบนู้นได้เลย
เริ่มตอนเริ่มอะไร
อันนี้ก็คือปลูกเลย หน้าฝน
อันนี้ก็เหมือนเพิ่งจะลง
เนี่ยลงเลยไม่เคยไม่ได้ชำ
ไม่ได้ช้ำหมายถึง
ไม่ได้ชำคือชำก็คือต้องไปชำใส่ถุงดำใช่ปะอันนั้นคือเขาเรียกว่าชำ
อ๋อเอาลงเลยอ่าอ่า อ่าอ่า อืม
แต่ถ้าเราเตรียมล้อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เราลงปลูกเลยเพราะหน้าฝน
อืม
มันก็ต้นก็จะไม่เฉาเนี่ยปลูกได้ไม่ถึงเดือนดอกมันจะออกที่บอกอะกิ่งแขนเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยอย่างอันเนี้ย กิ่งแขน
อืม
ยังไม่ถึงเดือนอันนี้มันติด
พอชำไม่ถึงเดือนก็ออกอย่างนี้แล้ว
ใช่
แล้วอีกไม่กี่เดือน
เราต้องตัดทิ้งค่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ใช่เราต้องตัดมันทิ้งถ้าเราไม่ตัดมันทิ้งต้นมันจะไม่โต
คือเนี่ยถ้าไม่ตัดก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกเป็นอะไรก็
ใช่แล้วมันอาหารที่มันดูดขึ้นมามันเลี้ยงลูกหมด
เหมือนเด็กอยู่
ใช่มันเลี้ยงลูกหมดแล้วมันก็ไม่ทำให้ต้นโต
อ๋อ อืม
ถ้าเราตัดทิ้งอ่ะแป๊บเดียวแตกพุ่มสวย
อือฮึ
ถึงก็ไม่ต้องตัดตรงข้อสมมตินี้เราก็เด็ดทิ้งไป
อ่าฮะ
เนี่ยนี่ก็ต้องเด็ดทิ้งเหมือนกันเดี๋ยว
อืม
พอเด็ดทิ้งปุ๊บสักประมาณ2 อาทิตย์ มันก็จะแตกละ แตกพุ่ม
ก็จะแตก ตรงที่เราเด็ดนี้
แตกออกมาใช่มันก็จะแตกแล้วก็มันจะเป็นพุ่ม
อือฮึ
ใช่ แต่ช่วงหน้าฝนข้อเสียมันก็คือเนี่ยจะมีหนอนชอนใบมา
อือฮึ
ก็ต้องถ้าปลูกไม่เยอะก็เอาชีวภาพไปแต่ถ้าปลูกเยอะ
อือฮึ
ส่วนมากเขาก็ใช้อะบาเมกตินหนอนชอนใบมันเป็นศัตรูตัวฉกาจกับแคนเกอร์ แต่ที่เนี้ยพันธุ์เนี้ยไม่ค่อยมี
อือฮึ
แคนเกอร์น้อยมาก ปลูกมะนาวนะทุกคนกลัวที่สุดก็คือแคนเกอร์ชาวไร่อะ ใบที่เป็นสนิม ใบที่เป็นจุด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 สนิม
อ๋อเหมือนเป็นโรคของ
ของเป็นพันธุกรรมของมะนาวเป็นโรคพันธุกรรมของมะนาว
เป็นโรคชนิดหนึ่งอ่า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  อืม
พอ ลูกค้าถามเราก็จะบอกว่าเราไม่เคยฉีด มันมีน้อยพอถึงเราเห็นปุ๊บเราก็เด็ดทิ้งมันก็หายไป
อืม
มาหน้าฝนปกติมันจะมานะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีอ่ะหายากหาแคนเกอร์ยาก ส่วนมากจะเป็นหนอนชน
เรื่องนี้ไอ้อย่างเงี้ยนานยัง ลงนาน
อันนี้น่าจะประมาณ2-3 เดือนได้มั้ง
2-3 เดือน
ต้นนี้เป็นต้นที่ทำโชว์ในคลิปอะที่ปลูกการต้นสุดอะมันไม่สุดจริงๆนะเนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
อือฮึ
เอาลงคลิปถ่ายลงคลิปว่า ปลูกยังไงไม่ให้ต้นสุด ที่มีกระถางรองข้างล่างอะถ้าไปดูในคลิปอะในช่องอะจะเห็นแล้วเนี้ยคือต้นที่เราเอาไปสาธิตปลูกในคลิป ก็ไม่น่าจะถึง3
แล้ว
เดือนนะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะตอนและต้อง
อยากตอนแล้วอ่ะ
กี่เดือนถึงจะเริ่มตอนได้
6 เดือน
6 เดือนขึ้นไป
ที่นี่6 เดือนนะ6 เดือน
อือฮึ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องติดลูกให้เห็นก่อน
อือฮึ
คือบางคนที่ลูกค้าที่เขาไปซื้อที่อื่นอะเนาะ แล้วเขามาบอกว่าทำไมของผมไม่มีลูกเลย
อืม
เราก็กลัวว่าลูกค้าได้ไปเราตอนแล้วยังไม่เห็นลูกอะลูกค้าได้ไปแล้วเดี๋ยวไม่มีลูก
อืม
เราก็เลยรอให้มันติดลูกก่อน
อือฮึ
พอติดลูกปุ๊บเราถึงจะตอนได้เราจะเหมือนเรารับประกันให้ลูกค้าไง
อืม
ว่า ตอนนี้มีลูกแน่นอน
มันก็มีนะไอ้ที่ว่าแบบซื้อมาแล้วไม่มีลูก
ใช่
งาม
เยอะ
งามแต่ว่าไม่มีลูก ต้นไหนๆยังไงก็มีลูกใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่
พันธุ์อื่นเราไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นพันธุ์เนี้ย
อ๋อ ยังไงก็มี
มีทุกต้นใช่เพราะว่ายิ่งเป็นต้นกิ่งตอนเนี่ยกิ่งตอนมันจะไม่กลายพันธุ์
อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาเป็นเมล็ดไปปลูก
อ่าอ่าอ่า
มีสิทธิ์กลายพันธุ์ได้
อ่าฮะ
แต่มะนาวส่วนมากนะเขาก็นิยมนี่แหละกิ่งตอนเพราะมันจะไม่กลายพันธุ์
อ่าฮะ
ทุกต้นที่เราตอนมันต้องมีลูกแล้วเราถึงจะตอน
อืมอืมอืม อยากจะลองดูเพราะว่า ไปซื้อที่อื่นอ่ะบางทีมันเราก็ มันก็ต้นใหญ่นะแต่ว่าเอ้ย ปีนึงแล้ว2 ปีแล้วแต่ว่าเอ้ยมันไม่ออกลูก ไม่ออกลูกแต่ใบงามใบอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะกิ่งหรือเป็นเพราะดินหรือเป็นเพราะ ดูแลไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าแบบเนี่ย เอาไปแล้วมันแบบ เห็นผลนะอย่างเงี้ย แล้วแบบ เอาไปปลูกให้เขาเห็น ถ้ามันโอเคอะไรเงี้ยก็กะจะแบบ ไปขยายพันธุ์เอาไปตอนอาจจะต่อยอดไปขายไปอะไรอีกทีนึงอะไรเงี้ย ก็กะจะไปปลูกที่ลพบุรีแหละให้แม่ดู ลองดูถ้าสมมติว่ามันแบบ
ปกติทำงานอะไรอยู่อะคะ
เป็นช่องทาง ผมว่าผมทำไฟแนนซ์ ก็คนละคนละอย่างกับเกษตรนี่เลยคนละนี่เลยใช่ แต่แม่เขาทำปลูกผักปลูกชะอมลพบุรีเขาจะ ส่วนใหญ่จะเป็นชะอมเป็นกระท้อนเป็นอะไรเงี้ย มะนาวก็มีอะตามบ้านตามอะไรเงี้ยก็มีอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ถ้ามันเป็นช่องทางไปทำแล้วมันโอเคอะไรเงี้ยก็น่าสน เห็นมาจาก YouTube แล้วก็เล่น TikTok ก็เห็น พอเราดูเราก็ที่ลพบุรีมันมี ก็มีงานเกษตรมีอะไรงานกระท้อนงานเกษตรบ่อยอะไรเงี้ยก็เพื่อเป็นช่องทาง เพื่อเอาไปลงปลูกที่ลพบุรีแล้วมันแบบ ได้ผลอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น อีกช่องทางหนึ่งที่ว่าสร้างรายได้เสริมอะไรเงี้ย
รายได้เสริม
ประมาณนี้
ก็เหมือนแบบว่าเราจะเขาคือคนซื้อไปเนี่ยเขาก็อยากปล่อยลูก เราก็เลยเราไม่ได้ขายลูกค้าหรอกเพราะว่าอยากไว้ก็ไว้เขาปลูกเยอะ อยากลองไว้ก็ไว้แต่เตรียมซื้อไว้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ